ครับ หลังจากที่จบเรื่อง ช่วยลูเซียมาได้เราออกจากเมืองคายานี่ มาในทะเลนะ ขึ้น quest ใหม่เลย ใครเนี่ย เอาละ เตรียมตัวไว้เจ้าเรือ ของเจ้า หรือจะให้ฉันยิง ยอมซะ หยุดก่อนนะครับ ผมมี ข้อความส่งให้ ผู้บัญชาการเอ็กซ์คูลิว ฉันคือผู้บัญชาการเอ็กซิคิว อ๋อ ผมคือชูอัลฟันโกจากโปรตุเกส ผมเป็นสมาชิกของครอบครัวฟันโกดุกฟันโก ผมไม่ได้มา ต่อสู้กับคุณนะครับ ผมเพียงแต่ ได้รับภารกิจมา เราก็ไม่ได้มาต่อสู้กับเจ้าที่นี่หรอก เรามีภารกิจสำคัญ ที่จะต้อง ทำ เราได้ตามล่าเรือโจรสลัด มาพูดกันภายหลังจากที่ เราทำภารกิจของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อน ท่านผู้บัญชาการ ฉันยอมแพ้ อะไรนะ ได้โปรด ฟังที่ชูเอาเขาพูด ฉันขอร้องท่าน อ๋อเหรอ ในเหตุนี้เอง ฉันจะแสดงความ ซื่อสัตย์และ ภักดี เยี่ยงกษัตริย์ เอามาพูดออกมาครับเป้ของเราก็บอกว่า ก่อนที่ผมจะพูดถึงรายละเอียด ผมอยากจะบอกคุณเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับโปรตุเกส ตอนนี้โปรตุเกสเป็น ชาติ ที่มี สองผู้เดินเรือจาก ครอบครัวฟันโก ผู้ซึ่ง ได้รับ ข้อมูลแล้วก็ Mertinite Family ซึ่ง เป็นอีกสถานะหนึ่ง ครอบครัวฟันโก้ มาจากกาลาสีผู้ต้อยต่ำ แต่ว่า ด้วยความสัตย์จริง ด้วยความภักดี พระราชา ได้รับความเชื่อถือจากพระราชา และ นิยมชมชอบจากประชาชน ส่วนมัสควิเนต family นั้น ไม่มีความสุขกับสิ่งนี้ และนี่เป็นเหตุที่ว่าทำไมเขา จึงต้องใส่ร้าย ก่อเรื่องที่ไม่ดีขึ้น เขาได้วางแผน จะสถาปนา พีเตอร์โจนปลอม ในกลางป่าของอเมริกาใต้ และก็ได้ รวบรวมสมัครพรรคพวก เขาเรียกกันว่าเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ Holy Kingdom และ เขาก็ได้วางแผนการที่จะก่อสงคราม ขึ้นบนโลก นั่นเป็นเป้าหมายที่จะครอบครองโลก อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์นั้นถูกสร้างขึ้นในปราสาท ที่อเมซอน ซึ่ง พี่ชายของฉันมิเชลได้ค้นพบที่นั่นแต่ แทนที่เขาจะได้ report สิ่งที่เขาค้นพบ เขาก็ถูก ฆาตกรรมโดย มัสซินี โอ้ มันเป็นเรื่องสำคัญเลยนะเนี่ย หน่วยสอดแนมของเราก็ได้รายงาน สิ่งที่น่าสงสัย ขึ้นที่แม่น้ำอเมซอน บางทีเรื่องอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่คุณพูดอยู่ จะเป็นเรื่องเดียวกัน เอาละ เราก็ไม่สามารถคอยละ ดีมาก ฉันจะสนับสนุน และเริ่ม ปกป้อง เท่ากับ ชาวไอเบเรียนก็คือเขามาจากทางยุโรปอะครับ ก็ต้องร่วมมือกัน ขอบคุณ ผมจะนำทางให้ โปรดตามผมมาครับ เราต้องชนะ มอส ซินี่เรือของกองเรือมอสซินี่นะครับ โอเค
All right, let's go.
ครับเราเข้ามาในแม่น้ำอเมซอนนะครับ มาหา ตัวร้ายของเรานะครับ เมอร์ติไนท์ นี่จะถึงเป้าหมายแล้วครับ ก็ระยะทางไกลพอสมควรนะครับ ต้องเตรียมเรือดีๆ เสบียงดีๆด้วย ครับเจอเรือศัตรูแล้วเมอร์ติไนท์พลังแสน ต้นๆสู้ได้อยู่แล้ว ลุยเลย ตัวร้ายของ เรื่อง
Hole in their ship!
ก่อเรื่องไว้เยอะ
You better get out of our way!
เป็นระดับ S เลยนะ โอเค สู้กัน
Your orders, Admiral.
เอาเลย เร่ง speed เลย
Are you confident, everyone?
ทีเดียวจมเลย เยี่ยม อาลีมา
Just as intended.
ปืนใหญ่ ไม่โดน <laughs> มา เติมเรือขึ้นมา
This place great. This sword is real.
ฝันทีเดียว จม โอ้เยี่ยมยอด
Don't ever underestimate me.
จัดการเรือธงของเขาได้ โอ้ มาติไนท์เรือของฉันความฝันของฉัน ความทะเยอทะยานของฉันไม่นะ ชูเอา นี่คือจุดจบของความทะเยอทะยานของเจ้า จงยอมรับ สิ่งที่เจ้าทำไว้ ตำเจ้าลงสู่นรก <laughs> กัปตัน ซึ้งเลย จบแล้วมีอะไรหรือล็อกโก้ นี่เป็นสิ่งที่ฉันเพิ่งจำได้ ของฉันกับ ดุกเมื่อเขายังหนุ่ม มีอะไรเหรอ เรา กลับไปที่ลิสบอน ชูเอา การต่อสู้ได้สิ้นสุดแล้วนะ คาตาลีนา ศัตรู มัสติไนท์ ได้สิ้นสุดแล้ว มันก็ไม่มีแล้ว ก็จะยุ่งเกินไปที่จะ นำตัวเองที่จะไปต่อสู้ และดูเหมือน ผู้บัญชาการ เอสไค ก็ ประสบความสำเร็จในการทำลายป้อมปราการของศัตรู กัปตัน ผู้บัญชาการออซิไนเรือธงเขา ขึ้นสัญลักษณ์นั่น เป็นสัญลักษณ์ ของเรือธง เขาว่ายังไง ยินดีกับความสำเร็จ ของคุณ ฉันคอยความร่วมมือกัน อ๋อเราคงได้ร่วมมือกัน ในโอกาสภายภาคหน้า และหวังว่า เราจะอยู่ในข้างเดียวกัน <laughs> ไม่ได้มาสู้กัน ครั้งต่อไป เราจะตอบยังไงดีครับกัปตัน คิดดูก่อน ไม่เป็นไรหรอก เรา ตั้งเป้าไปสู่เมืองลิสบอน ลิสบอน ฟอนโกเอสเตทก็ ที่บ้านเกิด ที่เมืองลิสบอนเนาะ คุณพ่อผมกลับมาแล้วครับ ยินดีต้อนรับกลับมาลูกชูเอา ผลของการผจญภัยครั้งนี้ครับ พ่อได้รับข่าวมาจากทางสเปน ส่งมาถึงฉัน พ่อก็ได้บอก เจ้า ถึงว่างานที่เจ้าทำนั้นยิ่งใหญ่ นั่นเป็นความร่วมมือกัน ซึ่ง จะเป็นไปไม่ได้ถ้าปราศจากความร่วมมือจาก ความช่วยเหลือจาก ผู้บัญชาการ SQ ดีละ ล็อกโก้ ครับท่าน อย่างที่ฉันเคยกล่าวไว้ เจ้าคิดยังไงกับ ชูเอา ล็อกโก้ว่าผมคิดว่า เขาได้เป็น มากกว่าที่เคยเป็นมานะครับ ฉันรู้ โอเค ฉันเห็นละ ฉันก็ได้ฝากฝังคำพูดไว้นะ ชูเอา พ่อได้แนะนำเจ้าให้กษัตริย์ที่จะเป็นความสำเร็จในการเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของโปรตุเกสเข้าใจหรือเปล่า ครับท่าน โอ้ เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเลย <laughs> โอ้ ย้อนอดีต ตอนกับเจ้าชายอัลเบิร์ตปลอมตัวมา ตอนไปเจอกษัตริย์อัสคัม ตอนร่วมมือกับผู้บัญชาการสเปนนะ ตอนจมเรือของมัสตีไนท์ได้ โอ้ มีฉากจับไม้จับมือด้วย กลับมาที่ลิสบอน โอ้ มีฉากรีแลกซ์นั่งอ่านหนังสือนอนเรือ โอเค quest จบแล้วครับ เดี๋ยวกัปตันคนใหม่ผมจะนำมาให้ชมเร็วๆนี้นะครับ ติดตามชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ